อ่ะสวัสดีไปยังโอ้สวัสดีแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับ
ค่ะ
พบกับ
Channel ค่ะ คำสิงเล็กคอร์ด
Family ป้าหมอบอกว่าโบ๊ทห้ามโดนบอลเลยตั้งแต่คลิปนั้นน่ะที่เบสเคยถ่ายไป จน ตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วที่โบ๊ทไม่ได้ซ้อมบอลนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยกลับมาซ้อมแต่ว่าเขาไม่ให้โดนบอลให้วิ่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาวิ่งนะคะเดี๋ยวเบสจะวิ่งเป็นเพื่อนน้องเอง ไป วิ่งรองเท้าแตะ
เร็ว ว่าขอบอลหนึ่งลูกไปเตะ
ไม่เขาห้ามเตะบอลให้วิ่งอย่างเดียว
ว่าตั้งใจ
ไปเร็ว
เลี้ยงเลี้ยง
ไปค่ะ ดูแฟนคลับนะคะ เขาหันมามองเรา แต่เขาหันมามองเขาดูช่องเบสทุกคนเลยทุกคนคะเบสมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ปูมาเมาส์มอยก่อนก็คือว่าเมืองทองนะคะปีนี้รุ่นสี่เก้ากำลังประกวดอะไรเอ้ยไม่ให้ประกวดกำลังแข่งอะไร เมืองทองรุ่นสี่เก้านะคะกำลังแข่งไมโลนะคะแล้วก็รุ่นโบ๊ทเนี่ยตอนนี้กำลังจะบินไปแข่งที่เกาหลีใต้
เราลองมาคบกันดูไหม ว่าใจเรา
ซ้อมเต้นแบบเกาหลี กำลังจะไปเกาหลีใต้ประมาณกลางเดือนนี้นะคะก็คือวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้โบ๊ทจะไปเกาหลีใต้นะคะไปแข่งแข่งเดินสายนี่แหละไปในนามเมืองทองนะคะไปกันสิบคนก็จะมีตัวหลักหลักๆที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะไป ซึ่งเบสก็จะไปด้วยนะคะเกาหลีเพราะเบสจะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวก็เป็นข่าวนะข่าวสัมภาษณ์อีกทำหน้ามาหรือเปล่า ไปสามวันเองทุกคนไม่ได้ทำหน้าแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทักไปถ่ายโบ๊ทถ่ายโบ๊ท
แบมแบมแบม
ซ้อมไปเกาหลีสุดๆ
แบม
ยังไม่รอบสนามเลยนะคร
ดูนะแบบนี้
ู
แบบนี้ยิ้มนะพี่เบส พอเรียกนะน่าจะเปลี่ยนไปแม่ครับ เห็นไหมเห็นไหม เชื่อยัง ทำหน้าเข้มเฉย เราล้อไว้พบกันดูไหมเหนื่อยใจเหนื่อยกายก็แค่นั้น เสียใจนะ
เนี่ยเราก็ต้องเป็นพี่ไม่พอต้องเป็นคู่ซ้อมให้นางด้วย ทุกคนแบตกล้องมันหมดละแล้วโบ๊ทลงไปลงทีมนะคะนางไม่ยอมวิ่งนางจะลงไปเตะบอลนะเดี๋ยวเบสจะเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ ลองดูเนาะ เจ็บแล้วเหรอ โบ๊ทเจ็บเหรอ ครูมาทำอะไรอ่ะผูกเชือกรองเท้าให้เพื่อน ยังคงรอลูกบอลอยู่นะครับผม ยุงกัดละรอนาน <laughs> ส่ง ส่งให้บอสส่งให้บอส โบ๊ทก็ยังไม่ได้บอลอยู่ครับผม เริ่มหงุดหงิดละ เกาคางรอ ก็ยังไม่ได้บอลนะครับ <laughs> เอาละได้แล้วเอาไม่ทันนะครับผม เอายังหาจังหวะไม่ได้ ตบขาละไม่ได้บอลนะครับตบขา หันมาฟ้องแล้วครับหันมาฟ้องแฟนคลับนิดนึง แฟนคลับว่าไงน้องภูไม่ได้บอลสักที มาแล้วภูมันต้องมานั่นแหละภูไป นั่นแหละภู โอ้โห โดนแย่งนะครับน้องภูขาเจ็บไม่ทันนะครับผม เอาภูเอาดิได้บอลแล้วเอาดิภู นั่นแหละภูโอ้โห อ่อนไปหน่อยขาเจ็บขาเจ็บ เบาไปหน่อย เอานอนแล้ว <laughs> ไม่ได้บอลนอนเลยครับเอาภูเอาดิ ภูโอ้ยเสียวขาเสียวขา ทำไมไม่ได้บอลสักที เอาได้บอลแล้วภูเอาดิเอาดิ เอาดิบ้ามาดิบ้าเอาดิโมโหเอาดิ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละไปลูกไป เออยิงดิโอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้ากรอบน้องภูโอ้โหเริ่มแล้วหันมาฟ้องแฟนคลับนิดนึง เอาไม่หัน เออก็แค่นั้นแหละภู ก็แค่นั้นแหละภูเนี่ยแกได้ยิงแล้วเนี่ยพอแล้ว ไม่ได้ไปเกาหลีเด้อ ก็มันเจ็บอยู่พอแล้ว ดื้อดื้อคนดื้อสองพันสิบแปด เอาคลิปนี้ให้แม่กับพ่อดูค่ะ
สวัสดีครับ อย่าไปบอกป้าหมอนะครับ
เป็นไงไข้ขึ้นปะ
เราจับ
แจกแจกนั่งแจกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเพราะเบสอยากกินชาบู เบสอยากกินชาบู ปิดคลิปก่อน คุณครับ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ